วันนี้จะพามาดูบรรยากาศของสะพานมอญนะ ตอนนี้เราอยู่ฝั่งไทยนะ ฝั่งสามประสบรีสอร์ทนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศเช้าๆใส่บาตรมอญนะ ที่ฝั่งโน้นนะ รอบนี้เรามาพักที่พรไพลินริเวอร์ไซด์นะ ระยะทางจากพรไพลินมายังจุดสะพานไม้ตรงนี้ประมาณกิโลกว่าๆนะ พามาดูบรรยากาศตอนเช้าของสะพานมอญนะ ในวันที่ สิบเอ็ด เมษายนปี หกแปดนะ บรรยากาศเช้าๆมีหมอกด้วยนะ เดินมาออกกำลังกายนะ ถึงแล้ว เชิงสะพานมอญก็มีรถบริการด้วยนะ ถ้าเราไม่อยากเดินเราก็เช่ารถได้นะ เดินลงมาเราจอดรถไว้ที่สามประสบรีสอร์ทนะ ค่าจอด ห้าสิบ บาท ก็จะเจอกับสะพานไม้อุตตมานุสรณ์นะ เป้าหมายของเราฝั่งโน้นนะ บรรยากาศเช้าๆของสะพานมอญนะ
อยากไปล่องเรือก็มีครับ ไปชมวัดกาวัดเก่านะครับสามร้อยบาทถ้าเหมาลำครับ
เช้าๆก็จะเจอน้องๆนะ บ๊ายบาย <laughs> น่ารักมาก ถ่ายรูปคู่ เอาไว้เดี๋ยวพี่ใส่บาตรเสร็จเดี๋ยวมานะ เนี่ยเขาจะเจออยู่ บ๊ายบายหน่อย
สวัสดีจ้า
เอ้ย น่ารัก หนุ่มน้อย สวัสดีครับ สวัสดีลูก เช้าๆแบบนี้เราก็จะเจอน้องๆนะ มาใส่ชุดมอญ
มาถึงสะพานแล้วนะ
เรา สามารถถ่ายรูปกับน้องๆเขาได้นะ ก็มีตังก็ให้เป็นค่าถ่ายรูปหน่อย เท่าไหร่ก็ได้นะ โอเค แต่เราขอเดินไปฝั่งนู้นก่อนนะ ช่วงนี้น้ำลดนะ ช่วงนี้แม่น้ำสังกะเลียลดนะ แต่ก็ยังคงความสวยงามอยู่ อันนี้สะพานไม้ตรงนี้สามารถเดินข้ามได้นะ สะพานเล็กๆเนี่ย หมอกนะ เห็นหมอกชัดเลย บรรยากาศของสะพานมอญสะพานไม้ อุตมานุสรณ์นะ ที่สังขบุรี บรรยากาศเช้าๆดีมากนะ เรามาอัปเดตมารีวิวให้ดูบรรยากาศนะ ในวันที่ สิบเอ็ด เดือนเมษายนปี หกแปด นะ ก็ยังมีนักท่องเที่ยวมาอยู่นะ สอบถามที่พักเขาบอกว่านักท่องเที่ยว เงียบๆไปนะ เมื่อตอนแผ่นดินไหวนะ ตอนนี้ก็มาเที่ยวได้นะ เรามาก็โอเคนะ ยังไม่มีอะไรนะ ที่คนในพื้นที่เขาบอกก็โอเคดีนะ ก็มาท่องเที่ยวได้นะ สะพานมอญ สะพานมอญนี่ได้ชื่อว่าเป็นสะพานไม้ที่แข็งแรงแล้วก็ ยาวที่สุดเลยนะ ข้ามแม่น้ำซองกะเลีย ก็เจอน้องๆ ไว้ถ่ายรูปนะ บ๊ายบาย ค่ะ ความยาวไม่รู้กี่ร้อยเมตรเนี่ย น่าจะประมาณสักเจ็ดร้อยกว่าเมตรนะ แล้วเราก็เดินมาจนถึงฝั่งมอญแล้วนะ ตรงจุดที่เขาใส่บาตรนะ สะพานมอญก็ยังคงความ เป็นเอกลักษณ์ของสะพานมอญอยู่นะ มาวันที่แบบ ไม่ใช่เทศกาลหรือว่าไม่ใช่วันหยุดยาวแบบนี้ก็ดีนะ ช่วงนี้คนยังไม่เดินทางมานะ ตักบาตร ชุดใส่บาตร ชุดเท่าไหร่คะ เก้าเก้าบาท
ใส่ข้าวสวยให้ข้างในแล้วก็มีช้อนให้ตักแล้วก็ใส่ได้จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาใหม่ <laughs> ขอเดินถ่ายคลิปก่อน อันนี้เป็นชุดใส่บาตรนะ เก้าสิบเก้าบาท เรามาตอนนี้ก็เวลาเกือบเจ็ดโมงนะ พามาเร็วอยู่นะ นี่เป็นร้านอาหาร เก้าสิบเก้าบาท พร้อมใส่ชุดมอนฟรีนะ
มานี่แน่นอน ค่ะ อยากไปนู่นก็ได้นะ
เก้าสิบเก้าบาท ใส่ชุดมอนฟรี ถ้าเช่าชุดเฉยๆ ห้าสิบบาทเนี่ย มาที่สะพานมอญต้องแวะนะ ตัวใหญ่ๆ มีหลายร้านนะ ร้านนู้นก็มี ร้านเดียวกันหรือเปล่า ไม่น่าใช่นะ อันนั้นโจ๊กนั่งยองนะ อันนี้เป็นโจ๊กนั่งยอง ส่วนอันนี้จะเป็นโจ๊กดั้งเดิมนะ มาใส่บาตรที่สะพานมอญพลาดไม่ได้นะ ก็คือโจ๊กนั่งยอง แล้วก็ปลาท่องโกตัวใหญ่ๆนะ เนี่ย ยี่สิบบาทนะ ไข่ลวก โจ๊ก โจ๊กไข่นะ โอวัลตินร้อนนะ ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทนะ ทั้งหมดนี้ใส่บาตรมอญพระมาหลายรูปนะ อัปเดตให้ดูบรรยากาศของสะพานมอญสังขละบุรีนะ ฝั่งของเราเป็นการใส่บาตรมอญนะ มาให้ดูบรรยากาศ ขณะนี้เวลาประมาณเจ็ดโมงนะ ก็มีการใส่บาตรมอญนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ